เราก็จะเข้าไปดูปราสาทตาเมืองกัน โดยมี เจ๊อ้วนเทอร์โบ
ตลกแล้วก็
เล่น
อะไรนะ ทำไม ถ่ายรูป
ตอนนั้น
ขอถ่ายรูป
ตอนที่เขายิงกันมาให้ดูไม่รู้เขายิงไปรู้หรือเปล่า
นู่นดูข้างหน้า
บอลอยู่ในปราสาทเขาอยู่ในประตู
ข้างเขา
คู่กับเพื่อนเอามาให้ดูยิงกัน
นี่ก็คือทางเข้า ประตู ปราสาทโบราณ
ดูก่อนแล้วค่อยถ่ายทีหลัง
อะไรต่อ
ถ่ายวิดีโอ นี่ก็จะเป็น พี่เจครับรู้สึกยังไงครับ อลังการไหมครับหรือยังไง นี่จะเป็นประตูเชื่อมกัน
โห พื้นที่จะถ่ายรูปไม่มีจะถ่ายวิดีโอเล่น
มันลบออกมาแล้วอ่ะมันมีบท ก็ ถ่ายด้วยดิ
ให้พี่หาถ่ายให้ก็ได้
หายใจ
โอ้กล่องนี้ก็โอ้เอาไปทิ้ง ถ่ายยังไม่ได้เลยกล่องนี้
ถ่ายได้แต่ไม่อย่าไปใส่แท็บเล็ต
เองก็ไปใส่ทำไมล่ะ
มันงงมัน error
ไม่มีภาพหัวเลย
ก็เหมือนคนอ่ะ
ถ่ายรวมทั้งหมดน่ะแล้วเอาไปขึ้นหน้าปก
พี่จะถ่ายให้ก็ได้
พี่ครับถ่ายรูป
ได้อยู่
สูงว่ะ
จะเห็นไหมเนี่ย
แต่ไม่เห็นหน้าพวกคุณหรอก
เอากล้อง